สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปลุกเสือในใจ ในมหายุคแห่งการปฏิรูปประเทศ ภายใต้พระบารมีแห่งสมเด็จพระปิยมหาราชนั้น เบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ หาได้มีเพียงพระราชปณิธานอันแน่วแน่ขององค์พระประมุขแต่เพียงอย่างเดียวไม่ หากแต่ยังมีพระปรีชาสามารถ ความทุ่มเทของเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางผู้เป็นดั่งแขนขา ที่ร่วมกันขับเคลื่อนกงล้อแห่งประวัติศาสตร์ เรื่องราวนี้คือพระประวัติของเจ้านายพระองค์หนึ่ง ผู้ทรงเป็นพระเชษฐาต่างพระมารดาของล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ทรงเป็นผู้บุกเบิกที่กล้าหาญรับอาสาไปยังดินแดนชายขอบที่เต็มไปด้วยภยันตราย เพื่อทดลองระบบการปกครองแบบใหม่ที่จะกลายเป็นกระดูกสันหลังของประเทศ และทรงเป็นนักสร้างผู้วางรากฐานเครือข่ายแห่งความทันสมัย ทั้งทางรถไฟและการไปรษณีย์โทรเลข นี่คือชีวประวัติของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนเรศวรวรฤทธิ์ ณ วันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2400 ภายในพระบรมมหาราชวัง เสียงประสูติการของพระราชโอรสพระองค์หนึ่ง ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 และเจ้าจอมมารดากลิ่น ได้นำความปีติยินดีมาสู่ราชสำนักสยาม พระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสลำดับที่ 17 ในสมเด็จพระบรมชนกนาถ และทรงได้รับพระราชทานนามเมื่อแรกประสูติว่า พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้ากฤษดาภินิหาร การประสูติของพระองค์เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งของประวัติศาสตร์สยาม รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คือยุคอรุณรุ่งแห่งการเปิดประเทศสู่โลกตะวันตกอย่างเต็มตัว เป็นยุคที่สยามเริ่มรับเอาวิทยาการ ความคิด และวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาผสมผสานกับรากเหง้าดั้งเดิมของตนเอง บรรยากาศในราชสำนักขณะนั้นจึงเต็มไปด้วยความตื่นตัวทางปัญญา พระองค์เจ้ากฤษดาภินิหารจึงทรงเจริญพระชันษาขึ้นมาท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้และมีโลกทัศน์ที่กว้างไกล ชีวิตในประถมวัยของพระองค์ทรงได้รับการเลี้ยงดูตามแบบแผนของขัตติยราชกุมารในราชสำนักสยาม ทรงได้รับการศึกษาเบื้องต้นทั้งภาษาไทย ภาษาบาลี อักษรขอม และวิชาความรู้แขนงต่างๆจากพระอาจารย์และราชบัณฑิตผู้ทรงคุณวุฒิในพระบรมมหาราชวัง แต่สิ่งที่ทรงได้รับยิ่งกว่าความรู้ในตำรา คือการได้ทอดพระเนตรเห็น สมเด็จพระบรมชนกนาถ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นปราชญ์ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาดาราศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และการทูตกับชาวตะวันตกอย่างสม่ำเสมอ ภาพเหล่านี้ได้ปลูกฝังให้พระองค์ทรงเป็นผู้ที่เปิดกว้างต่อความรู้ใหม่ๆ และทรงเข้าพระใจถึงความสำคัญของการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ชีวิตในประถมวัยของพระองค์ทรงได้รับการเลี้ยงดูตามแบบแผนของขัตติยราชกุมารในราชสำนักสยาม ทรงได้รับการศึกษาเบื้องต้นทั้งภาษาไทย ภาษาบาลี อักษรขอม และวิชาความรู้แขนงต่างๆ จากพระอาจารย์ และราชบัณฑิตผู้ทรงคุณวุฒิในพระบรมมหาราชวัง แต่สิ่งที่ทรงได้รับยิ่งกว่าความรู้ในตำรา คือการได้ทอดพระเนตรเห็น สมเด็จพระบรมชนกนาถ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นปราชญ์ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาดาราศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และการทูตกับชาวตะวันตกอย่างสม่ำเสมอ ภาพเหล่านี้ได้ปลูกฝังให้พระองค์ทรงเป็นผู้ที่เปิดกว้างต่อความรู้ใหม่ๆ และทรงเข้าพระใจถึงความสำคัญของการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก พระองค์ทรงมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าน้องยาเธอต่างพระมารดาหลายพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ซึ่งมีพระชันษาอ่อนกว่าพระองค์ 5 ปี และต่อมาจะเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องที่แน่นแฟ้นนี้จะกลายเป็นรากฐานสำคัญของความไว้วางพระราชหฤทัยและความร่วมมือในการพัฒนาประเทศชาติครั้งยิ่งใหญ่ในอนาคต เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 2411 และสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่ 5 ขณะมีพระชนมพรรษาเพียง 15 พรรษา พระองค์เจ้ากฤษดาภินิหารในฐานะพระเชษฐาก็ทรงเป็นกำลังสำคัญพระองค์หนึ่งที่คอยถวายการสนับสนุนและเป็นที่ปรึกษาให้กับสมเด็จพระอนุชาผู้ทรงครองราชย์ตั้งแต่วัยเยาว์ในช่วงต้นรัชกาลที่ 5 พระองค์เจ้ากฤษดาภินิหารทรงเริ่มเข้ารับราชการในตำแหน่งต่างๆ เพื่อสั่งสมประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดิน ในยุคนั้นระบบราชการของสยามยังคงเป็นแบบจตุสดมดั้งเดิม แต่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ทรงเริ่มมีพระราชดำริที่จะปฏิรูปโครงสร้างการบริหารประเทศครั้งใหญ่ให้เป็นแบบกระทรวงทบวงกรมอย่างตะวันตก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและรวบรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง พระองค์เจ้ากฤษดาภินิหารทรงเป็นหนึ่งในคลื่นลูกใหม่ของเจ้านายที่ทรงมีความคิดก้าวหน้าและพร้อมที่จะสนองพระราชดำริในการปฏิรูปครั้งนี้อย่างเต็มกำลัง พระองค์ทรงได้รับการแต่งตั้งให้บังคับบัญชากรมพระนครบาลซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในพระนครและต่อมาได้ทรงรับผิดชอบงานด้านการคลังและการต่างประเทศในบางส่วนภารกิจเหล่านี้ทำให้พระองค์ได้ทรงเรียนรู้ถึงปัญหาที่แท้จริงของบ้านเมืองทั้งในด้านการปกครองเศรษฐกิจและความสัมพันธ์กับต่างชาติทรงเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องปรับปรุงระบบราชการให้ทันสมัยเพื่อให้สยามสามารถยืนหยัดได้อย่างทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ พระอุปนิสัยส่วนพระองค์นั้นทรงเป็นผู้ที่จริงจังเด็ดขาดมีความละเอียดรอบคอบและโปรดที่จะลงมือปฏิบัติงานด้วยพระองค์เอง ทรงเป็นนักปฏิบัติมากกว่านักทฤษฎี ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับภารกิจที่จะต้องได้รับมอบหมายในอนาคต ซึ่งเป็นภารกิจที่ต้องอาศัยทั้งความกล้าหาญ ความอดทน และความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเฉียบแหลม ในปีพุทธศักราช 2418 ขณะมีพระชันษาได้ 18 ปี พระองค์ได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศขึ้นเป็น พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นนเรศวรวรฤทธิ์ ซึ่งการสะท้อนถึงความไว้วางพระราชหฤทัยที่สมเด็จพระปิยมหาราชต่อพระเชษฐาพระองค์นี้ ตลอดระยะเวลา2ทศวรรษแรกแห่งรัชกาลที่ 5 กรมหมื่นนเรศวรวรฤทธิ์ได้ทรงงานในตำแหน่งต่างๆ อย่างแข็งขัน ทรงเป็นกำลังสำคัญในการวางรากฐานการปฏิรูปประเทศในระยะแรก แต่บทบาทครั้งประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในพระชนชีพของพระองค์กำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้าในช่วงทศวรรษ 2430 สยามกำลังเผชิญกับแรงกดดันจากชาติมหาอำนาจตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากฝรั่งเศสที่กำลังพยายามขยายอิทธิพลเข้ามาในดินแดนแถบชายแดน การปกครองหัวเมืองในรูปแบบเดิมที่ให้อำนาจเจ้าเมืองค่อนข้างมาก และขาดการควบคุมจากส่วนกลางนั้น ไม่เข้มแข็งพอที่จะรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ได้ ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 และที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน จึงทรงมีพระราชดำริที่จะจัดตั้งระบบการปกครองรูปแบบใหม่ที่เรียกว่ามณฑลเทศาภิบาลขึ้น โดยการรวมเมืองต่างๆเข้าเป็นมณฑลและส่งข้าหลวงเทศาภิบาลที่เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยจากกรุงเทพไปปกครองดูแลอย่างใกล้ชิด นี่คือการปฏิวัติระบบการปกครองครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย และการจะทำให้โครงการอันยิ่งใหญ่นี้สำเร็จได้จำเป็นต้องมีผู้บุกเบิกที่จะนำเอารูปแบบการปกครองใหม่นี้ไปทดลองปฏิบัติในพื้นที่จริงเป็นคนแรก และบุคคลที่ได้รับเลือกให้ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญและท้าทายนี้ ก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นนเรศวรวรฤทธิ์พระองค์ทรงถูกเลือกให้เป็นข้าหลวงใหญ่พระองค์แรก เพื่อจัดตั้งมณฑลเทศาภิบาลแห่งแรกขึ้นในดินแดนชายขอบที่เต็มไปด้วยปัญหาและความไม่สงบ การเตรียมพระองค์มาตลอดพระชนชีพ บัดนี้กำลังจะถูกนำมาใช้ในภารกิจที่จะชี้ชะตาอนาคตของสยามประเทศ ในปีพุทธศักราช 2437 ท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่ตึงเครียดภายหลังวิกฤตการณ์รศ112 ซึ่งสยามต้องสูญเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศส พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องปฏิรูประบบการปกครองหัวเมืองให้มีความเข้มแข็งและเป็นเอกภาพ เพื่อป้องกันการคุกคามอธิปไตยของชาติในอนาคต แนวคิดเรื่องมณฑลเทศาภิบาลจึงได้ถูกนำมาใช้อย่างเป็นทางการ และพื้นที่ที่ถูกเลือกให้เป็นมณฑลนำร่องแห่งแรก คือพื้นที่ชายแดนด้านตะวันออก ซึ่งมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงสุด มณฑลปราจีนบุรีได้ถูกจัดตั้งขึ้นเป็นมณฑลเทศาภิบาลแห่งแรกของสยาม ประกอบด้วยเมืองปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทราและพนมสารคาม ดินแดนแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นพื้นที่ชายแดนที่ติดกับอินโดจีนของฝรั่งเศสเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยปัญหาภายในมากมาย ทั้งปัญหาโจรผู้ร้ายที่ชุกชุม การคมนาคมที่ทุรกันดาร และระบบราชการที่หย่อนยานและขาดประสิทธิภาพ การจะนำระบบการปกครองแบบใหม่เข้ามาใช้ในพื้นที่ที่เปราะบางเช่นนี้จำเป็นต้องอาศัยผู้นำที่มีทั้งพระปรีชาสามารถ ความเด็ดขาด และความวิริยะอุตสาหะอย่างยิ่งยวด ด้วยเหตุนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นนเรศวรวรฤทธิ์ พระเชษฐาผู้ทรงเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยไปดำรงตำแหน่งข้าหลวงใหญ่มณฑลลาวกลาง ซึ่งต่อมาคือมณฑลปราจีนบุรี ภารกิจของพระองค์คือการบุกเบิกและวางรากฐานระบบมณฑลเทศาภิบาลให้เป็นรูปธรรม และทำให้มณฑลชายขอบแห่งนี้กลายเป็นมณฑลต้นแบบให้กับมณฑลอื่นๆ ที่จะจัดตั้งขึ้นทั่วประเทศในเวลาต่อมา ทันทีที่เสด็จไปถึงมณฑลปราจีนบุรี กรมหมื่นนเรศวรวรฤทธิ์ได้ทรงลงมือปฏิบัติภารกิจอย่างไม่รอช้า พระองค์ทรงประจักษ์แก่พระทัยดีว่า สิ่งแรกที่ต้องทำคือ การสร้างความสงบเรียบร้อยและปราบปรามโจรผู้ร้ายให้สิ้นซาก เพื่อให้ราษฎรสามารถใช้ชีวิตและประกอบสัมมาอาชีพได้อย่างปลอดภัย พระองค์ทรงจัดตั้งกองกำลังตำรวจภูธรที่มีประสิทธิภาพขึ้นใหม่ ทรงคัดเลือกนายตำรวจที่มีความสามารถและซื่อสัตย์ ทรงจัดหาอาวุธที่ทันสมัย และทรงวางแผนการปราบปรามอย่างเป็นระบบ พระองค์มิได้ทรงบัญชาการอยู่แต่ในที่ตั้ง แต่ทรงเสด็จนำทัพออกไปปราบปรามโจรผู้ร้ายตามป่าเขาและพื้นที่ทุรกันดารด้วยพระองค์เองอยู่เสมอ พระจริยวัตรที่ทรงกล้าหาญและเด็ดขาดนี้ ได้สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการและทหารตำรวจเป็นอย่างยิ่ง และในขณะเดียวกันก็ได้สร้างความยำเกรงให้แก่เหล่าโจรผู้ร้าย จนในที่สุดก๊กโจรต่างๆ ที่เคยสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้าน ก็ถูกปราบปรามจนราบคาบ ความสงบสุขได้กลับคืนสู่มณฑลปราจีนบุรีอีกครั้ง เมื่อแผ่นดินสงบแล้ว ภารกิจต่อมาคือการปฏิรูประบบราชการ พระองค์ทรงนำเอาระบบการบริหารแบบใหม่จากส่วนกลางเข้ามาใช้ ทรงยกเลิกระบบกินเมืองแบบเก่า ที่เจ้าเมืองมีอำนาจสิทธิขาด และจัดตั้งระบบบริหารราชการที่มีการแบ่งสายงานรับผิดชอบที่ชัดเจน มีการจ่ายเงินเดือนให้แก่ข้าราชการอย่างเป็นระบบ เพื่อป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน ทรงคัดเลือกบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาเป็นข้าราชการ โดยไม่คำนึงถึงยศถาบรรดาศักดิ์แบบเดิม ทรงจัดตั้งศาลยุติธรรมขึ้นในมณฑลเพื่อให้ราษฎรสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมที่ทันสมัยและเป็นธรรม การกระทำเหล่านี้คือการรวบอำนาจการปกครองเข้าสู่ศูนย์กลางอย่างแท้จริง และเป็นการวางรากฐานระบบราชการสมัยใหม่ในส่วนภูมิภาค พระองค์ทรงเข้าพระทัยดีว่าการจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรได้อย่างยั่งยืนนั้นจำเป็นต้องมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการส่งเสริมเศรษฐกิจ ทรงริเริ่มโครงการก่อสร้างถนนหนทางและขุดลอกคูคลองจำนวนมาก เพื่อให้การคมนาคมขนส่งสินค้าระหว่างเมืองต่างๆ และการเดินทางเข้าสู่กรุงเทพเป็นไปได้อย่างสะดวกสบายและรวดเร็วขึ้น ทรงส่งเสริมให้ราษฎรทำการเกษตรแผนใหม่ มีการนำพันธุ์ข้าวที่ดีเข้ามาปลูก และทรงหาตลาดรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรให้แก่ชาวบ้าน พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาและการสาธารณสุขเป็นอย่างยิ่ง ทรงสนับสนุนให้มีการจัดตั้งโรงเรียนหลวงขึ้นในเมืองต่างๆ เพื่อให้ลูกหลานของราษฎรได้มีโอกาสเรียนหนังสือ และทรงจัดตั้งสถานพยาบาลเพื่อดูแลรักษาผู้ที่เจ็บป่วย ตลอดระยะเวลาที่ทรงดำรงตำแหน่งข้าหลวงใหญ่มณฑลปราจีนบุรี กรมหมื่นนเรศวรวรฤทธิ์ได้ทรงอุทิศพระวรกายและพระสติปัญญาทั้งหมด เพื่อเปลี่ยนแปลงดินแดนชายขอบที่เคยล้าหลัง และเต็มไปด้วยปัญหา ให้กลายเป็นมณฑลที่มีความสงบเรียบร้อย มีการบริหารราชการที่มีประสิทธิภาพ และมีราษฎรที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พระองค์ทรงเป็นเจ้าเมืองนักปฏิรูปอย่างแท้จริง ทรงทำงานอย่างใกล้ชิดกับข้าราชการและราษฎร ทรงรับฟังปัญหาและลงมือแก้ไขด้วยพระองค์เอง ความสำเร็จอย่างงดงามในการจัดตั้งมณฑลปราจีนบุรีของพระองค์ ได้กลายเป็นตำนาน และเป็นต้นแบบที่สำคัญอย่างยิ่ง ต่อการขยายระบบมณฑลเทศาภิบาลไปทั่วราชอาณาจักรในเวลาต่อมา พระองค์ได้ทรงพิสูจน์ให้เห็นว่า การปฏิรูปการปกครองที่ล้มเกล้ารัชกาลที่ 5 ทรงริเริ่ม สามารถนำไปปฏิบัติให้เกิดผลสำเร็จได้จริงในทางปฏิบัติ พระองค์คือนักปฏิบัติคนสำคัญ ผู้ซึ่งทำให้แผนการปฏิรูปอันยิ่งใหญ่บนแผ่นกระดาษ กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้บนผืนแผ่นดิน ด้วยพระปรีชาสามารถอันเป็นที่ประจักษ์นี้เอง ในปีพุทธศักราช 2442 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาพระอิสริยยศขึ้นเป็น พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนเรศวรวรฤทธิ์ และได้ทรงเรียกตัวพระเชษฐาผู้ทรงความสามารถพระองค์นี้ กลับคืนสู่ราชการในกรุงเทพมหานคร เพื่อมอบหมายภารกิจที่ใหญ่หลวงและสำคัญยิ่งกว่าเดิม นั่นคือภารกิจในการสร้างเครือข่ายให้ความทันสมัยให้แก่สยามประเทศทั้งปวง
หลังจากที่ทรงประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการบุกเบิกมณฑลเทศาภิบาล ณ มณฑลปราจีนบุรี จนกลายเป็นต้นแบบของการปฏิรูปการปกครองส่วนภูมิภาคทั่วประเทศแล้ว พระเกียรติคุณและพระปรีชาสามารถของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนเรศวรวรฤทธิ์ ก็เป็นที่ประจักษ์แจ้ง และเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างยิ่ง ในปีพุทธศักราช 2439 พระองค์ทรงถูกเรียกตัวกลับสู่ศูนย์กลางอำนาจในกรุงเทพมหานคร เพื่อรับภารกิจที่ท้าทาย และมีความสำคัญต่อการสร้างชาติสมัยใหม่ ในระดับที่สูงขึ้นไปอีก พระองค์ทรงได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการ ซึ่งเป็นกระทรวงที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นใหม่ ตามแผนการปฏิรูประบบราชการ และเป็นกระทรวงที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งยวดในการวางรากฐานโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อความเจริญของประเทศ กระทรวงโยธาธิการในยุคนั้นมีขอบเขตความรับผิดชอบที่กว้างขวางอย่างมหาศาล ครอบคลุมทั้งการก่อสร้างและบำรุงรักษาถนนและสะพาน การขุดลอกคูคลอง การไปรษณีย์โทรเลข และที่สำคัญที่สุดคือการรถไฟแห่งสยาม อาจกล่าวได้ว่ากรมพระนเรศวรวรฤทธิ์คือเสนาบดีนักสร้าง ผู้ทรงเข้ามาสานต่อ และผลักดันโครงการเมกะโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรัชสมัยของสมเด็จพระปิยมหาราช ให้เดินหน้าไปได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ พระองค์ทรงนำเอาประสบการณ์ และหลักการบริหารจัดการที่ทรงใช้จนประสบความสำเร็จที่มณฑลปราจีนบุรี มาปรับใช้กับการบริหารงานในกระทรวง ทรงจัดระเบียบหน่วยงานต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ ทรงคัดเลือกวิศวกรและข้าราชการที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงาน และทรงควบคุมดูแลโครงการต่างๆ อย่างใกล้ชิด ภารกิจที่สำคัญที่สุดภายใต้การดูแลของพระองค์คือ การขยายเส้นทางรถไฟ พระองค์ทรงเข้าพระทัยดีว่า ทางรถไฟเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของชาติ ที่จะช่วยเชื่อมโยงหัวเมืองต่างๆ เข้ากับเมืองหลวงทำให้การเดินทางของประชาชน การขนส่งสินค้า และการเคลื่อนย้ายกำลังทหารเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็ว ซึ่งไม่เพียงแต่จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของชาติ และการรวบรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางอีกด้วย ในยุคที่พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการ การก่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือ สายอีสาน จากกรุงเทพถึงนครราชสีมา ได้สำเร็จลุล่วง และเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปี 2443 ซึ่งถือเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ และพระองค์ได้ทรงผลักดันให้มีการขยายเส้นทางต่อไปยังอุบลราชธานี และอุดรธานี นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเป็นผู้ริเริ่มและควบคุมการก่อสร้าง ทางรถไฟสายใต้ จากกรุงเทพลงไปยังเพชรบุรี และวางแผนขยายเส้นทางต่อไปจนจรดชายแดนมาเลเซีย ซึ่งเป็นโครงการที่ต้องใช้ทั้งงบประมาณกำลังคน และเทคโนโลยีทางวิศวกรรมอย่างมหาศาล แต่ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพของพระองค์ โครงการเหล่านี้ก็สามารถดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากการรถไฟแล้ว พระองค์ยังทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบ การไปรษณีย์และโทรเลข ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นประสาทของชาติ ที่ช่วยให้การสื่อสารระหว่างรัฐบาลกลางกับหัวเมืองต่างๆ เป็นไปอย่างรวดเร็วและทันท่วงที
ในยุคของพระองค์ได้มีการขยายเครือข่ายที่ทำการไปรษณีย์และสายโทรเลขออกไปครอบคลุมทั่วทุกมณฑลทำให้ข่าวสารราชการและข้อมูลต่างๆ สามารถถูกส่งไปถึงพื้นที่ห่างไกลได้ในเวลาเพียงไม่กี่วัน จากที่เคยต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆ สิ่งนี้ได้ช่วยปฏิวัติประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดินไปอย่างสิ้นเชิง และยังช่วยส่งเสริมการค้าขายของภาคเอกชนอีกด้วย พระองค์ยังทรงมีบทบาทสำคัญในการปรับปรุงและก่อสร้างสาธารณูปโภคภายในพระนครอีกด้วย ในปีพุทธศักราช 2445 พระองค์ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงนครบาล ควบคู่ไปอีกหนึ่งตำแหน่ง ทำให้พระองค์ทรงมีอำนาจในการดูแลรับผิดชอบความเป็นไปทั้งหมดของเมืองหลวง ทรงดูแลงานด้านการตัดถนน น้ำทาง การสาธารณสุข และการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในกรุงเทพให้มีความทันสมัยและเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น ตลอดระยะเวลากว่า1ทศวรรษที่ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการ และกระทรวงนครบาล กรมพระนเรศวรวรฤทธิ์ได้ทรงอุทิศพระองค์เพื่อสร้างเครือข่ายแห่งความทันสมัยให้แก่สยามประเทศอย่างแท้จริง หากเปรียบการปฏิรูปประเทศในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นการสร้างร่างกายของชาติขึ้นมาใหม่ สมเด็จอำกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเป็นผู้สร้างระบบประสาทและสมองคือการปกครอง ส่วนกรมพระนเรศวรวรฤทธิ์ก็คือผู้สร้างเส้นเลือดและเส้นประสาท คือการคมนาคมและการสื่อสาร ซึ่งทำให้ร่างกายของชาติสามารถทำงานประสานกันได้อย่างสมบูรณ์และมีชีวิตชีวา พระองค์ทรงเป็นรัฐบุรุษผู้ทำงานอยู่เบื้องหลังความสำเร็จหลาย ๆ อย่าง ทรงเป็นนักปฏิบัติ ผู้ทำให้วิสัยทัศน์และนโยบายขององค์พระประมุขกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ ผลงานของพระองค์อาจไม่ใช่งานที่สร้างชื่อเสียงในแง่ของอุดมการณ์หรือปรัชญา แต่เป็นงานที่สร้างคุณประโยชน์อย่างมหาศาลและยั่งยืนให้แก่ประเทศชาติและประชาชนคนไทยทุกคน โครงข่ายทางรถไฟที่ทอดยาวไปทั่วประเทศ และระบบไปรษณีย์โทรเลขที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน คืออนุสรณ์สถานอันยิ่งใหญ่ที่ยืนยันถึงพระปรีชาสามารถ และคุณูปการของเสนาบดีนักสร้างพระองค์นี้ได้เป็นอย่างดี
หลังจากที่ได้ทรงอุทิศพระวรกายและพระสติปัญญา รับราชการสนองพระเดชพระคุณในตำแหน่งสำคัญสำคัญมาอย่างยาวนาน ทั้งในฐานะผู้บุกเบิกมณฑลเทศาภิบาล และเสนาบดีผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานของชาติ เมื่อกาลเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรวรฤทธิ์ก็ได้ทรงเข้าสู่บทบาทใหม่ ในฐานะรัฐบุรุษอาวุโส ด้วยพระชันษาที่สูงขึ้น ประกอบกับได้ทรงงานหนักมาตลอดพระชนชีพ ทำให้พระองค์ทรงเริ่มมีปัญหาด้านพระพลานามัย ในปีพุทธศักราช 2452 พระองค์จึงได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการ แต่ยังคงทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงนครบาลอยู่ระยะหนึ่ง ก่อนจะทรงยุติบทบาทในฝ่ายบริหารทั้งหมดในเวลาต่อมา แม้จะทรงไม่ได้ดำรงตำแหน่งหลักในคณะเสนาบดีแล้ว แต่พระองค์ก็ยังทรงเป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดินที่สำคัญ และเป็นที่เคารพนับถืออย่างสูงในหมู่พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการทั้งปวง เมื่อสิ้นรัชสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 และเข้าสู่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 กรมพระนเรศวรวรฤทธิ์ในฐานะพระปิตุลา หรืออา ผู้ทรงพระคุณวุฒิก็ยังคงทรงเป็นที่ปรึกษาและถวายคำแนะนำในเรื่องต่างๆ แก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชสมัยใหม่เสมอมา พระองค์ทรงได้รับแต่งตั้งให้เป็นองคมนตรี และทรงเป็นหนึ่งในพระบรมวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้ความเคารพและเกรงไทย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 พระองค์ได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศให้ทรงศักดินาเต็มตามพระยศเจ้าฟ้า คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรวรฤทธิ์ และทรงได้รับแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในสมาชิกของอภิรัฐมนตรีสภา ซึ่งเป็นสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินชั้นสูงสุด เช่นเดียวกับเจ้านายชั้นผู้ใหญ่พระองค์อื่นๆ แต่เนื่องด้วยพระพลานามัยที่ไม่สมบูรณ์ ทำให้พระองค์มิได้ทรงมีบทบาทในสภามากเท่ากับอภิรัฐมนตรีพระองค์อื่น พระองค์ทรงใช้พระชนชีพในบั้นปลายอย่างสงบณวังของพระองค์ ท่ามกลางพระโอรสและพระธิดา ทรงเฝ้ามองความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติ ที่พระองค์ได้ทรงมีส่วนร่วมในการวางรากฐานมากับพระหัตถ์ด้วยความภาคภูมิพระทัย ทรงเห็นเครือข่ายทางรถไฟที่ขยายออกไปไกลยิ่งขึ้น ทรงเห็นระบบราชการแบบมณฑลเทศาภิบาลที่ลงหลักปักฐานอย่างมั่นคง และทรงเห็นเมืองหลวงที่เติบโตและทันสมัยขึ้นอย่างรวดเร็วด้วย พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรวรฤทธิ์ สิ้นพระชนม์ในวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2468 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองจะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ปี สิริพระชันษาได้ 68 พรรษา การสิ้นพระชนม์ของพระองค์ได้นำมาซึ่งความอาลัยอย่างสุดซึ้ง และเป็นการปิดฉากพระชนชีพของเสาหลักแห่งการปฏิรูปอีกพระองค์หนึ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 ลงอย่างสมบูรณ์ เมื่อมองย้อนกลับไปเพื่อประเมินคุณูปการของกรมพระนเรศวรวรฤทธิ์ เราจะพบว่ามรดกที่พระองค์ทรงทิ้งไว้ให้แก่แผ่นดินนั้น ยิ่งใหญ่และมีความสำคัญอย่างยิ่ง แม้ว่าพระนามของพระองค์อาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง เท่ากับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ บิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย แต่ในฐานะนักปฏิบัติแล้ว พระองค์ทรงมีบทบาทที่ไม่หยิ่งหย่อนไปกว่านั้นเลย มรดกชิ้นแรกและสำคัญที่สุด คือการเป็นผู้บุกเบิกและพิสูจน์ความสำเร็จของระบบมณฑลเทศาภิบาล พระองค์คือผู้ที่นำเอาแนวคิดการปฏิรูปการปกครอง ไปทำให้เกิดขึ้นได้ในพื้นที่ที่ยากลำบากที่สุด ความสำเร็จที่มณฑลปราจีนบุรีของพระองค์ ได้กลายเป็นโมเดลที่สร้างความเชื่อมั่น และเป็นแนวทางให้กับการขยายระบบนี้ไปทั่วประเทศ ซึ่งระบบมณฑลเทศาภิบาลนี้เอง เป็นกลไกสำคัญในการสร้างรัฐชาติไทยสมัยใหม่ ที่มีความเป็นเอกภาพ และรอดพ้นจากการคุกคามของลัทธิล่าอาณานิคมมาได้ มรดกชิ้นที่ 2 คือโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อความทันสมัยของชาติ เครือข่ายทางรถไฟ ไปรษณีย์ และโทรเลข ที่พระองค์ทรงเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการสร้างและขยายออกไปนั้น คือปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโต การปกครองมีประสิทธิภาพ และทำให้ผู้คนในดินแดนที่ห่างไกล รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชาติอย่างแท้จริง และมรดกที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ซึ่งยังคงสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน คือราชสกุลกฤดากร หรือ KRIDA KARA ซึ่งมีต้นราชสกุลมาจากพระองค์ พระโอรสและพระธิดาของพระองค์ รวมทั้งผู้สืบราชสกุลในรุ่นต่อๆ มา ได้เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ในการสร้างคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติในหลากหลายสาขา ทั้งในแขวงราชการ วิชาการ และศิลปวัฒนธรรม ราชสกุลกฤดากร ได้กลายเป็นหนึ่งในราชสกุลที่สำคัญ และสร้างคุณูปการให้แก่สังคมไทยมาอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวพระประวัติของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนเรศวรวรฤทธิ์ คือเรื่องราวของผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง พระองค์ทรงเป็นเจ้านายนักปฏิบัติ ผู้ทรงทำงานหนักอย่างเงียบๆ เพื่อทำให้พระราชปณิธานของสมเด็จพระปิยมหาราช ในการสร้างชาติให้ทันสมัยนั้น กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ พระองค์คือจอมทัพนักปกครอง คือเสนาบดีนักสร้าง และคือรัฐบุรุษผู้ทรงคุณูปการอันใหญ่หลวงต่อแผ่นดินสยาม ซึ่งสมควรได้รับการจดจำและยกย่องสืบไป